โอ้ไปเว้ยไปเว้ยไปเว้ย
ไปไหนอ่ะ
อะไรฮะเข้าพัก
มึงไม่ ไม่เปลี่ยนชุดอ่ะ
เออเดี๋ยวกูเปลี่ยน
มึงทำหน้าเหมือนหมาจูมาก มึงเนี่ยแล้วปาก
หมาจูเป็นไงวะ
เนี่ยปากเป็นไงไปจู้จู้
เออไหนลองทำหน้าหมาจูดิ เออมึงนี่เป็นได้หลายหลาย
ไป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 
ชนฉากหน่อยเพื่อน
วันนี้ขยันเล่น
นะ
ชนฉากเขาหน่อย
ของมันมุกเก่าแล้วไม่เล่นแล้วเชื่อกูดิ
ไม่เอานี่มายืนตรงนี้ดิ
มันนานแล้วมุกชนฉากเนอะลิเกแล้วคณะไหนก็เล่นเนื้อชนฉาก
ไม่เอากูอยากดูกูอยากดูชนฉาก
เอาหน่อยไง
เออหน่อยหน่อยเพื่อฮา
จะขำเหรอวะ
นิดเดียวนิดเดียว
เอาไหม
อืม
อ่ะเฮ้ยกูไปแล้วด้วยช่อ
ไปให้พ้นเลย
ไปแล้วพอท่านผมท่านไปก่อนไม่เอาอีกมาแล้วนะ
ลีลาจริง
เฮ้ยพอได้
พอได้พอได้
เออ
ๆลองเชิงมุก
ไปรีบไปรีบไปลง เชิญ
ไม่ชอบกลับมาได้แล้วจ้า
กระหม่อมมังชอบกลับมา บอกพ่อทั้งสองพระองค์แล้ว